กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมหมดทุกหมองทุกบอลครับ พบกับช่องยอดชาย อินดี้ Chanel รอบเช้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง วันนี้ลงรอบ ตามรอบบ่ายแล้วรอบแรงแล้ว รอบเช้าได้12ลังครับ เก็บแต่มังคุดอย่างเดียวเงาะบ่ได้เก็บแล้ว มันบ่หลายแล้วก็เลยปล่อยถิ่มไปแล้วพี่น้อง เก็บไปมันก็บ่คุ้มค่าแรง ไอ้จ้างคนมาเก็บนั่นนะมันได้ต้นละลังครึ่งลัง2ลัง3ลังสินะต่อต้น แต่ถามว่ายังหลายมันยังหลายอยู่ ก็เลย ปล่อยถิ่มบ่เก็บเอามังคุด ไอ้เดียวแป๊บเดียวลงเขาเจ้าก็สิปิดแล้วนะพี่น้องต้องฟ้าวเก็บ โลนึงกับ เหลืออยู่16 บาท จากออกแรกๆโลละ200ลดลงลดลงลดลงนี่แต่ลดลงเนี่ยบ่มีขึ้น ขึ้นอยู่ขึ้นหน่อยนึง ขึ้นเพราะให้ เจ้าของสวนดีใจคนเก็บดีใจ หลังจากนั้นก็ลงคือเก่าเนี่ยจนฮอด10 กว่าบาทแล้วก็ ปล่อยทีมแบบนี้บ่ไหวบ่ไหวสู้บ่ไหว จ้างคนเก็บคนหยังมันก็บ่คุ้มกันแล้วเนาะก็เลยต้องปล่อยจังซี่นะหาต่อไปเด้อหาลงปิดนะ ขาลงมัน ราคามันลงเรื่อยๆนั่นพี่น้อง เก็บ3คนคือเก่าครับปูนหัวโจก ซูมให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาชัดๆนะ มันจะใส่กับผักท้ายเพิ่นแน่ นี่พี่น้องถ้ามันต่ำเขาก็สิ เด็ดเอาเด็ดเอาจังซี่เลยปิดเอานี่ ถ้ามันสูงเขาก็ใส่ไม้
นี่เพิ่นดูนะใส่ในนะ
นี่พี่น้อง
นี่ใส่ในเพิ่นดูนะประกัน
เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างในเด้อพี่น้องเลย ว่ามันสดมันอย่างสำใด จะถ่ายใกล้มือลายพระเจ้าสิขี้เดียดละ นี่พี่น้อง มันเริ่มสิบ่ดีแล้วถามว่ากินได้บ่กินได้อยู่ ต้องเบิ่งหน่วยนี่ก่อน นี่ หวาน เดี๋ยวขอเก็บมังคุดก่อนพี่น้อง ล่องกองครับ มีทั้งเงาะทั้งล่องกองทั้งทุเรียนทั้งมังคุด คนมารับซื้อมารับแล้วพี่น้องจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ผ่านไปเป็นเกือบอาทิตย์แล้วยังบ่มาตัดเอาอยู่ มันก็ร่วงลง <laughs> สู่มือสู่เป็น รอคนมาตัดบ่มาจักเทื่อ สุกหมดเลยได้พี่น้องนี่พูนๆเต็มหลายแห้งรอบสวน สิปลูกกัน แบบริมแดนจังซี่แหมบ่ได้ปลูกข้างใน แซมกับต้นงอต้นไหนมังคุดได้พี่น้องสิปลูกริมแดนกับติดกับที่ของคนอื่นจังซี่นะ หลายแห้ง นี่พี่น้องสุกหมดแล้วดินี่ เห็นบ่
หรือไม่ใหญ่
หวาน
แล้วไม่ใหญ่
อยากกินกันลงมา นี่พี่น้อง ไม่ต้องล้างไม้ล้างมือหรอก มันสกปรกอยู่แล้ว เก็บผลไม้ใส่มือบนเลยพี่น้องมือเต็ม บ่เป็นตาเบิ่งแล้ว เดี๋ยวขอเก็บมังคุดก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิสรุปผลให้เบิ่งตอน เก็บแล้วนะพี่น้องเนาะโอเคครับ พี่น้อง หลายปีแล้วบ่ได้บ่มันยังบ่ได้กินครับ เห็นบ่ บ้านผมเรียกหมักสมเสี่ยว แต่อีกซื้อนึงเขาเจ้าเรียกหมักเมาว่าซั่นหมักเมามันต้องลูกใหญ่กว่านี้ ออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยๆ นี่พี่น้อง คือมาแซ่บฮะ คลุกกับพริกเกลือเนาะ จอน้ำปลาแดกลงไปหน่อยนึง ใส่พริกใส่ข้าวคั่วลงไป นี่พี่น้อง หาก็เก็บมังคุดแล้ว เกือบตาย เจ็บท้อง เป็นบุสวงจังไดบุฮูมื้อนี้นะ ไงพี่น้อง มันไกลๆดูพี่น้องเลย คนที่เคยกินอะ ก็สิฮู้คนที่บ่เคยกินก็ บ่ฮู้ เก็บมังคุด ลงเอาลังมาให้25ลังพี่น้อง ได้23ลัง เก็บเรียบร้อยแล้วก็สิมาลุ้นราคาอีกบัดนี้นะ ลงมารับเอามังคุดนะครับสิ เบิ่งมังคุดแต่ละมือละมือนะว่า ให้ราคาเท่าใดเท่าใด พ่อค้าคนกลาง บ่มีเสียเปรียบ เสียเปรียบนี่แต่ชาวสวนนี่แหละ ค่าปุ๋ยค่ายาค่า ลงค่าแรงค่าทุกสิ่งทุกอย่าง ของจากสวนมันบ่แพงดอก ผ่านพ่อค้าคนกลาง2ต่อ3ต่อ4ต่อ5ต่อ จากถูกๆเป็นแพงๆจังซี่นะ พอแล้ว ไป
นู้นอ่ะ
23ลังครับพี่น้องเอ้ยเกือบตายอ่อนแอแลเมื่อย
ลูกใหญ่กว่าเรา ติดน้ำสู
งามแฮง รุ่นราคาได้บ่นี่ ว่าลงกับเจ้าสิให้ราคาจักบาท23ลังครับ
เนี่ย ตัดไปเนี่ย ขาดจุกงาม
โอเคพี่น้องขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ใหญ่
Subscribe ให้นะ
เขาบอกบางทีบอกว่า
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับเจอกันคลิปหน้าขอความสุขจงมีแก่ท่านครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็ได้ แต่ไปหาเจ้าตา ลูกขนาดนี้แล้วก็ใหญ่ขึ้นไปได้20แต่เรามาดูของเรามันคัดแล้วมันไม่ได้